ถอดกระโปรงให้สิถอดเลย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  ไม่ถอดเหรอถ้าเธอไม่ยอมถอดเนี่ยงั้นพี่จะถอดให้เธอเองนะ
เฮ้ยพี่น็อต พี่จะถอดจริงๆเหรอ
ก็ใช่อะสิ ก็เพราะว่าเนี่ย มันเป็นสิ่งที่คนแพ้ต้องโดนไง
เฮ้ย พวกแกสองคนทำอะไรกันนะฮะ
พี่พี่ป่านคือไม่มีอะไรค่ะคือว่าพวกเราแค่เล่นเกมกันเฉยๆอะค่ะ
แล้วที่พี่เห็นหมายความว่าไง
ไอ้ปานมันไม่ใช่อย่างที่แกเห็นเลยนะเว้ยคือนี่นี่นี่เราเล่นเกมหมุนขวดกันนี่ถ้าขวดมันชี้ไปที่ใครอ่ะคนนั้นต้องแก้ผ้าแค่นั้นเองไม่ใช่ที่แกคิดหรอก
หมุนขวดแก้ผ้าแล้วสุดท้ายทำไงต่อฮะตอนเสื้อผ้าหมดนั่งจ้องหน้ากันหรือว่าทำอะไรที่มันลึกซึ้งกว่านั้นนะฮะ
ไม่ใช่นะคะพี่ปั่น
นี่แนทอยู่เลยพี่ไม่อยากฟังอะไรทั้งนั้นส่วนแกน็อตออกจากบ้านฉันเลยนี่
พี่ปั่นมันไม่มีอะไรจริงๆนะคะพี่ปั่นเชื่อใจฉันนะ
นี่ถ้าเธออยากให้พี่เชื่อใจเธอก็หัดทำตัวให้มันน่าเชื่อถือบ้างสิ เดี๋ยวพี่ไปทำงานข้างนอกก่อนนะแล้วเย็นนี้กลับมาเธอก็เตรียมข้าวกันนะ
ได้ค่ะพี่ป่านนี่ฉันห่อข้าวให้พี่ เดินทางปลอดภัยนะคะ
ไอ้พันไปแล้วใช่ไหมจ๊ะแนท
พี่น็อตออกมาทำไมตอนนี้เนี่ยไม่กลัวพี่ป่านเห็นหรอ
จะกลัวมันทำไมล่ะพี่กับไอ้ปันน่ะเราเลิกเป็นเพื่อนกันตั้งนานแล้วพี่ว่าเราเข้าไปสนุกกันต่อมันก็เมื่อวานดีกว่านะแนท ไปจ้ะ
อุ้ยเสียงอะไรอะหรือว่า พี่ปั่นจะกลับมาเฮ้ยเสียงอะไร
ไม่แน่ ไอ้ป่านมันไม่กลับมาหรอกมันออกไปทำงานโน่นแล้วพี่ว่าอย่าไปสนใจมันเลยไป ดีกว่า
ค่ะ
เฮ้ยนี่แกทำอะไรอะฮะ
อ๋อ อ๋อ
พี่ปานพี่ปานช่วยฉันด้วยฉันอยู่ดีๆอ่ะพี่น็อตก็เข้ามาข่มขืนฉันนะฉันกลัวพี่ปานฉันกลัว
เนี่ยแนท คิดว่าพี่เชื่อคำโกหกของเธอเหรอฮะ ตอนแรกก็ว่าจะกลับมาเอาของที่ลืมเอาไว้แต่กลับต้องมาเห็นสิ่งที่พวกแกสองคนทำอ่ะ เอ้ยลืมของ
พี่น็อตออกมาทำไมตอนนี้ไม่กลัวพี่ปั่นเห็นหรอ
โอ้จะกลัวมันเห็นทำไมอีกอย่างนะ พี่กับไอ้ปันเนี่ยก็เริ่มเป็นเพื่อนกันนานแล้ว
เฮ้ย มีน็อตกอดกับแนทวะ
พี่ปัน ฉันขอโทษค่ะฉันขอโทษจริงๆพี่ให้โอกาสฉันอีกสักครั้งได้ไหมคะฉันขอโทษ
นี่นะพี่ให้โอกาสเธอมามากพอนะแต่เธอก็ยังเป็นแบบนี้ถ้าเธอไม่ให้เกียรติพี่พี่ก็ไม่จำเป็นต้องให้เกียรติเธอ ส่วนแกน็อตวันนั้นฉันอุตส่าห์ไม่เอาเรื่องแกเพราะเห็นว่าแกเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทของฉันมานานนะแต่วันนี้มันไม่ใช่อีกแล้วอะพวกแกสองคนเตรียมติดคุกกันได้เลยนะ
ติดคุกเลยเหรอวะไอ้ไอ้ปันแกอย่าทำแบบนั้นเลยเว้ย คิดซะว่าเราเป็นเพื่อนกันมาตั้งสิบปีอะแกไปฉันสักครั้งนะจะไม่ทำอีกฉันสัญญานะปัน
เป็นเพื่อนเหรอฮะเมื่อกี้แกยังบอกเลยว่าฉันไม่ใช่เป็นเพื่อนแกฮะเนี่ย เตรียมตัวรับใช้ผลกรรมที่พวกแกก่อได้เลยนะ
ไอ้ปัน โอ้ยทำไมนี่ไง
พี่นะ เพราะพี่เลยพี่ถึงเป็นแบบนี้อ่ะ